ถ้าเขากินผลไม้เขาสิออกเลยเด็กน้อยมั้งนี่สองคนนี่
แซ่บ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 
เอออายไปใช้ละลูกไอเตอร์ไอโอโต้
บักม่วน
เออโอโต
บักม่วนอันนี้บ่เขียวมันบ่ใส่ยาแดงไรหรอก
้ โอโต้
เขียวมันบ่เขียว อันเปียกเขียวๆมันจะยาแดงไร
โอ้ยบุญอะธงชาติเอ้ยสวยจังเลย
มันสิออกเขียวคักเด้เขาเล่งความแดง เออมันสูง อันนี้มันขาวอยู่
แดงมันจะเป็นกินมันจะ
เอออันนี้มันขาวอยู่
นี่เราก็เทศเราเลยนะครับตัดเขียวตัด
มันแต่ว่าเป็นอย่างแต่ว่า แต่มันเล่ง
มันเรียกแบบว่าสีดอกหวาน
ผลดีอยู่มันนั่น
เดี๋ยวเห็นนะแค่เด็กหน่อย
เอามาขายเมื่อนั้นด้วยนี่ก็50 บาทได้ไหม
ได้ยังกินสู้ยาย เฮ็ดอีพอไม่ใช่หนูว่าเฮ็ดแนวกินแข้งเด็กน้อยพะนะนี่ ตา <laughs> ตา สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนตา
เอามาอย่างมาตาใส่ซื้อมาจุพี่ เอ๊ะ
อ่า
ไปบายไปบายตา ไปบายตา มา
ได้
เออแม่เนี้ยไปหลังตัว เฮ้ยน่ะ เฮ้ยน่ะ
น้องน่ารัก น้องน่ารัก เออหมา หมา เอ้าหน้าเป็นยังคือดำแท้ลูก
นี่แม่ ยายแกติแม่ลูกนี่ไอ้ลากินนี่แม่ นี่
<laughs> น่ารักว่าขัดสุดนี่พี่เออมา เออตาสวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีจ้าจ้า จ้าจ้าคน
คุณจ้าจ้ายายคุณแม่
ไอเขาถือไอเขาถือ
จ้ายาย
เขาถือได้เออโอเค เขาถือได้ อ่ะยกธงขึ้นโบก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 แล้วหมุนหมุนหมุนแล้วโบกโบก ไอ ไอไปใส่ละลูก ไอเมีย ไอโอโต้เมียไปส่งยาย เออพูดพูดกินหมักโม่นี่จ้าพี่น้องเออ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  เออเออ เออปล่อยเลยค่ะสุดนี่ เพราะว่าสิอาบน้ำนอนแล้วอีหลาสินอนตะเวนมื้อนี้ อึบ
พ่อกินน้ำอยู่แต่
<laughs> ยายหนูว่ากินเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพอนะ ไปกินอิ่มหรือยังไปเดินหน้าบ้านแล้วไปขยายลำไส้แล้วไป
มันไปนั่นติมันไปคนนั้นติ
น้องพลอย
มันเอาน้ำไม่ใช่น้อยเนาะ
ไปใช้น้องพลอย
อะไรอะบอกกันจมให้ไหมเนาะโอนไหม มันว่านัดมันเสมันกับพยานจมให้ก็ ถามว่าเพิ่นตัวเนาะเพิ่นเอาไม่ใช่น้อยตัวให้ข่อยนี่
ไปวิ่งวิ่งนี่ค่อยๆวิ่งเนี่ยอย่าวิ่งแห้งไปแม่แดงไปแม่ เอ โอ้ยมาไปไว้เถอะเนาะโอ้ยโอ้ยนั่นอ่านเห็นปะ นาลาจอมยุทธมันเป็นทั้งสั้นละ ลุกขึ้น ลุกขึ้นเลยเออ มันต้องแบบนั้น มา
พอรถพอตาฟังรถผู้สิเปียกันรู้เรื่องว่า
เออจัดไปจัดไปเออจัดไป <laughs> ทางพูดว่าจัดไป พูดอ่ะโอ้ยสูงสูงเก่าลงเลยเจ้าเบิ้งน้องเพชรได้นี่ เก่งคัก นั่น เออไม่ยังอ่ะลูกเปี้ยนสิลูกโอ้ยนั่นเอาไม้ไม่ได้เด้อตาบักแตงโมไม้ไม่ได้เด้อ แม่ แม่มึง ฮึบเอาถิ่มแล้วลูกเนาะ ไปไปเบลไม้ปะล้างมือก่อนเนาะลูกเนาะ อย่าไปใกล้อ่อนเด้อ เดี๋ยวย้ายล้างหายแป๊บนึง
ค่อยลง ดันค่อยลงอุ้ย
มันไปอยู่ขอนแก่นมันบ่ได้ถูก
นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเออ มือข้างนี้มาลูกข้างนี้มา อ้าวไปเปลี่ยนอย่างมานะมูจะมาล่างนี่ก็ได้ โอ้ยจานพลอยจานพลอย เอาพอแล้วที่นี่เบิ้งเบิ้ง ไปไปลุกขึ้น ฮึบเออเอาโอ้เก่งเก่งเก่งไปที่นี่ไอ้บักโมมาให้อีก
มึงไปเรียนนี่ก็หรือว่า
ไป เออไปเอาบักโมเอาบักโม เอาแล้วก็ย่างไปหน้าบ้านไป ถือเอาผู้ละชิ้นเด้อ ไป ถือเอาแล้วก็ไป มา ไป ไปถือเอาอ่ะไปไปไปหน้าบ้านไปไปไปเร็วเออเอาถือเอาสองชิ้นเออเออเอาใหญ่แท้โอ้เอาชิ้นน้อยๆเออไป
ไม่เตียน
มา อย่าไปเฮ็ดเขา
อ่าน อะไรตีย
เอ๊ เป็นไหนมึงเจ้าว่า3,023 คนนี่มึงเจ้าว่าเป็นไหน เจ้าเลี้ยงนี่มึงเจ้าว่าเป็นไหน เจ้าว่าข่อยเลี้ยงเก่งบ่ คือจับปูใส่กระด้งนี่ บัดเขาสิง่ายเขาก็ง่าย บัดเขาสิงอแงเขาก็งอแง ภาษาเด็กน้อยเนาะ เว้ย แต่เขาฮักกันเด้อพี่น้อง เขาฮักกันคือหยัง สองคนนี่ ยามนอนยามกลางคืนนี่ เขาสิกอดกัน เขาสินำหากัน แม่ใหญ่บีลาวสิเอาไปไว้กอดผู้เดียวแม่นบ่ เดิกๆ มาลูกข่อยนี่ เอิ้นลูกข่อยเลยแล้ว แล่นไปหาไอ้น้องเพชรเรียบร้อย คือเขาหนีกันบ่ได้ ไอ้น้อยสองคนนี่